สวัสดีครับผมซานะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมนะฮะ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันดีๆในการรีวิวนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ดีๆหลายอย่างเลยนะครับ เจอพี่ๆท่านหนึ่งที่ติดตามช่องเราอยู่นะครับ บอกได้เลยพี่เขาความรู้แน่นมาก แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะ ดีใจจังเลยนะครับ ที่เจอเขาเรียกนะ เอฟ ซี นะ <laughs> ขอบคุณนะครับ แล้วก็วันนี้อย่างเดิมนะฮะอยู่ที่สนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์ทำไมต้องเป็นเขาเขียวนครสวรรค์นะครับ บอกตรงเลยนะฮะที่นี่ ผู้จัดการใจดีครับ ได้รับความอนุเคราะห์ในการใช้พื้นที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นลูกซองแฝดซ้อนนะฮะ อ้อย นะฮะ โมเดลออ t ติม่านะครับ ขนาด สิบสอง เกจลำกล้อง ยี่สิบแปด นิ้ว เป็นแฝดซ้อนแบบ UNDER OVER นะฮะ เป็นลำกล้องคู่บนกับคู่ล่างนะครับ ไม่ใช่ side by side นะฮะ เราก็จะมายิงดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ระยะประมาณ ยี่สิบ เมตร โดยลำกล้องบนผมใส่โชคเบอร์หนึ่งนะฮะลำกล้องล่างใส่โชคเบอร์ห้า นะครับ ใช้กระสุนชนิดเดียวยิงนะฮะ ในระยะที่เท่ากัน จะดูว่ามันจะบีบกลุ่มได้แค่ไหนนะครับ เรามาลองดูกัน ส่วนเจ้ากระสุนนะฮะที่เราใช้ยิงวันนี้ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น nrc นะครับ ลูก เจ็ดสิบ นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ความอนุเคราะห์จากสนามเหมือนกันนะครับ nrc นะครับ ลูก เจ็ดสิบ นี่เลย ปลอกใสๆที่สวยอย่างนี้นะฮะ เจ็ดสิบ นะครับ ไม่ใช้ลูกโดดนะฮะเพราะว่า ส่วนตัวนะครับ ปืนที่ปรับแต่งโชคได้นะครับ การการผิดพลาดผมจะไม่ใช้ลูกโดดยิง เพราะว่า ตัวปืนรับได้ก็จริงแต่บางทีโชคผิดเบอร์ก็ปัญหาเกิดเหมือนกันนะครับ ก็เลยใช้ลูกปรายนะฮะ และอย่างหนึ่งปืนประเภทนี้เป็นปืนประเภทที่ว่า ใช้ในการกีฬานะฮะส่วนใหญ่ใช้ในการกีฬาประเภท ยิงเป้าบินหรือว่าในต่างประเทศก็จะใช้ในการยิงนกนะฮะยิงนกเป็ดน้ำอะไรเงี้ย เราก็เลยใช้เจ้าตัวนี้ยิงกันดีกว่านะฮะปลอดภัยดีนะครับ ก็ไม่พูดมาก ไปในสนามกันเลยก็แล้วกันฮะเชิญครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มยิงที่ลำกล้องล่างนะครับ เป็นฝั่งขวามือลำกล้องบนเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นเป้าเพจเด็กนะครับ ระยะก็ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ นี่บอกครับเป็นลูก เจ็ดสิบ นะครับ nrc นะครับ อ่ะอันนี้เราก็จะไปดูเป้ากันนะครับ ที่เรายิงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ยิงได้ลูก เจ็ดสิบ นะฮะทั้งคู่นะครับ แต่ว่าโชคระเบิดลำกล้องล่างเป็นยิงครั้งแรกนะครับ เป็นโชคเบอร์ห้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับ ส่วนลำกล้องบนเป็นโชคเบอร์หนึ่งก็ยิงเป็นนัดที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตสองกลุ่มนะฮะกลุ่มจะไม่เท่ากัน โชคเบอร์ห้าจะอยู่ใน scope ประมาณสองฟุตนะฮะตัวนี้นะฮะโชคเบอร์หนึ่งจะอยู่ใน scope ไม่เกินฟุตนะครับ ก็เข้าเป้าเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นการบังคับกลุ่มได้ดีมากในระยะที่เท่ากันนะครับ ก็ เลือกใช้โชคให้เหมาะสมนะครับ ครับผมก็หลังจากที่เราลองยิงไปแล้วนะฮะประมาณ ยี่สิบห้า นัดหรือว่าหนึ่งกล่องนะครับ ก็ สรุปได้คร่าวๆว่าโชคสองเบอร์ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้ามีความแตกต่างกันเยอะประมาณฟุตหนึ่งนะฮะ เบอร์ เอ่อ ห้านะฮะระยะประมาณยี่สิบกว่าเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองฟุตส่วนเบอร์หนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อหนึ่งฟุตนะฮะก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะฮะเอากะด้วยสายตา แล้วแรงถีบอะไรเงี้ยก็ธรรมดานะครับเป็นเป็นปืนที่สามารถยิงแล้ว control กลุ่มได้ดีแล้วรับได้นะฮะในในแรงกระแทกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะไม่เจ็บบ่าอะไรเลยนะฮะก็ถือว่า ดีกว่าปืนที่ท้ายแข็งๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับสรุปได้ว่า โชคเนี่ยมีผลต่อกลุ่มเป็นอย่างมากนะครับมีความแตกต่างมากและมี ประโยชน์ในการ control กลุ่มกระสุนได้นะครับใช้ในระยะที่แตกต่างกันได้ โชคที่เป็นเบอร์ กว้างๆอะไรเงี้ย ที่กลุ่มกว้างๆก็ใช้ในระยะใกล้นะฮะกลุ่มแคบๆก็ใช้ในระยะไกลแล้วในปืนที่เป็นลูกลูกซองแฝดเนี่ยสามารถคุมได้ว่าระยะที่หนึ่งพลาดก็ยิงในระยะที่สองได้นะครับวันนี้ก็สนุกดีนะครับ หลังจากที่ผ่านเรื่องเครียดๆมาหลายวันนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสนามนะครับให้ความอนุเคราะห์ทั้งหมดนะฮะ เอื้อเฟื้อทุกอย่างในการถ่ายทำขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับใครที่อยากสนุกได้มีความรู้ได้ก็เชิญสนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นะครับ สวัสดีครับใครถูกใจช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ